แอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีนช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุน
สวัสดีครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟวันนี้นะครับ สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว ดูจาก ร่องน้ำดูจาก ฟังเสียง มันจะไม่ตึก มันจะป๊อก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  มันจะเบาๆครับ สุกแล้วนะครับ ข้างบนก็ สุกแล้วนะครับ สุกแล้วลูกสวยๆทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวพาไปชม
นวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่
ต้นนู้นต้นนี้ยังไม่แก่ ต้นนี้ยังเขียวๆอยู่ ต้นนี้เป็นรุ่นหลัง นะเสียงจะต่างกันแน่นๆ ต้นนี้ เป็นรุ่นเดียวกับต้นแรก ต้นนี้ก็สุก นะ สังเกตร่องน้ำเนี่ยมันจะ ลายๆมันจะไม่เขียว ตรงนี้จะโต ป้องข้อต่อมันจะโต
สร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง ชาวสวนชาวไร่ชาวนาสุขใจหนักหนาเมื่อ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนทุเรียน สวนลุงไลอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดูลูกทุเรียนโอ้โห ลูกกำลังโต ใกล้จะสุกแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับจะได้กินทุเรียนภูเขาไฟที่รสชาติดีรสชาติอร่อยรสชาติที่ หวานนุ่มแล้วก็หอม เป็นทุเรียนที่อร่อยนะครับทุเรียนภูเขาไฟอีกไม่นานเดี๋ยวเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับทุเรียนภูเขาไฟรสชาติดีต้องที่นี่เท่านั้นทุเรียนขุนหาญศรีสะเกษอย่าลืมนะครับ บรรยากาศที่สวนทุเรียนอำเภอขุนหาญนะครับทุเรียนภูเขาไฟ ใบสวยต้นสวย ลูกดกนะครับถ้าเราได้ใช้อะมิโนแอมโกรสูตร เข้มข้นนะครับโปรตีนที่เราแนะนำให้สวนนี้เนี่ยได้ใช้ฟื้นฟูบำรุงต้นนะครับทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยสวยแบบนี้แล้วก็ได้ลูกดกๆเดี๋ยวไปชมกันครับว่าสวยขนาดไหนลูกดกขนาดไหนไปชมกันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับทุเรียนภูเขาไฟที่จะสุกรุ่นแรกในเดือนพฤษภาคม ที่ผมดูแลนะครับมาให้อาหารเสริมพืชบำรุงทำให้ทุเรียนโตลูกสวยภูสวยเนื้อดีรสชาติอร่อยแล้วก็ต้นแข็งแรงและได้ทุเรียนดกๆเต็มต้นแบบนี้นะครับทุกต้นนะครับจะเป็นทุเรียนที่ รสชาติดีนะครับลูกสวยภูสวยเนื้อสวยแล้วก็ลูกเนี่ย สมบูรณ์นะครับ นี่เลย อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกัน ติดตามผมไว้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวดีเมื่อไหร่สุกจะส่งให้ทุกท่านได้ลองชิม รสชาติภูเขาไฟแท้อร่อย และก็เนื้อนุ่มหอมมัน หวานอร่อยแน่นอน ทุเรียนภูเขาไฟ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ